สวัสดีครับคุณเชนคร
สวัสดีครับ สัวัสดีวันอาทิตย์คุณผู้ชมนะค
บ
โอ้โฮ
รับกล่าวสวัสดีนะฮะวันนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนในวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลายคนก็คงจะพักผ่อนอยู่บ้านนะอยู่กับลูกหลานนะครับวันนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นที่
อืม
พิเศษสุดๆแล้วก็ต้องแบบว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็รวมถึงได้ดูแลตัวเองได้มีความสุขกับครอบครัวในวันอาทิตย์แบบนี้
ค่ะ โอ้โฮต้องรีบเลย ค่ะ
ตลอดไปยาวๆเลยนะฮะ
นี่
ช็อปมันมือแน่นอนดูดิ
เตรียมกดโทรศัพท์แล้วอะ
ของเต็มเลยอ่ะ
แค่เอามาวางก็ดูเยอะแล้วนะฮะ
ของเต็ม
เออ
เอาเป็นว่าตรงนี้ก่อนดีกว่าผมเล่าปัญหาก่อนคือผมเนี่ยก็ขายกระป๋องทองเนี่ยคอลลาเจนกระป๋องสีทองเนี้ย
เออ
ค่ะ
มาเป็นปีแล้ว
ครับ
อืม
นะฮะก็มี feedback จากทางบ้านนะครับคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณตาจากทุกภาคทุกจังหวัดเลยบอกหนูเนี่ยหนูขายกระป๋อง1เดือนน่ะป้ากินครบ12เดือนแล้วป้ามี12กระป๋องแล้ว
ค่ะ โอ้
หลายคนก็เอาไปปลูกต้นไม้
อ
เออ
นะฮะแล้วก็มีคุณอาบุญเยี่ยมจันเสนาเนี่ยนะส่ง
า ค่ะ
นี่
รูปมาบอกว่า
<laughs>
ลุงเนี่ยทำกระป๋องเนี่ย5 บาท10บาทเป็นกระปุกออมสินเนี่ย
ค่ะ เฮ้ย น่ารัก
เออ
เก็บจนเต็มกระป๋องแล้วกลายเป็นเทรนด์ที่เรารู้สึกว่าโอ้เนี่ยคือมีผู้ใช้จริงจริงๆไม่ต้องไปเซ็ตฉาก
อาปลื้มใจนะคะ
ปลื้มใจนะฮะแล้วก็แบบว่าไปไหนมาไหนตอนนี้ทุกคนแบบอย่างล่าสุดผมไปถ่ายรายการมานะฮะ
ค่ะ
เออ
ที่ท่าฉลอมร้านอาหาร
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เจ้าของร้านนี่วิ่งไปเอากระป๋องคุณแช่นี่กินของหนูอยู่
นี่
วันนี้เลยทำไซส์ใหม่ใหญ่กว่าเดิม2เดือนนะฮะอันนี้คือไซส์2เดือนนะครับระหว่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็ขออนุญาตชงไปด้วยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษจริงๆที่เราเนี่ยนะครับทำขึ้นมาเพื่อคนพิเศษเนี่ยนะฮะอยากจะดูแลตัวเองนะฮะแบบพรีเมียมนะฮะกระป๋องสีทองนะครับ
โอ้
เพราะว่าอันเนี้ยจุดเริ่มต้นทำมาให้คุณพ่อทานก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าคุณพ่อของผมเนี่ยก็คืออายุ70แล้วนะฮะ
อืม
หลายคนก็คงเคยเห็นแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นแบบออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะฮะเพราะคุณพ่อผมเนี่ยไปล้มที่บันไดเมื่อ2 ปีที่แล้ว
โอ้ ครับ
ทีนี้พอล้มนะฮะแกก็เหมือนเสียความมั่นใจไม่กล้าไปไหนแต่ทุกวันนี้นะครับทิ้งไม้เท้าอันนั้นนะฮะเป็นที่ระลึกไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินคอลลาเจนต่อเนื่องเนี่ย3เดือน
โอ้โห
แล้วก็ต่อเนื่องถึง6เดือนฮะขึ้นลู่วิ่ง30นาทีตอนนี้ออกกำลังกายทุกเช้านี่คือภาพอัปเดตล่าสุดนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ถ่ายเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจากริมแม่น้ำวัดไร่ขิง
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยไปสักการะบูชานะครับข้างๆวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นบ้านผมเองก็จะ
อืม
ครับ
วิ่งอย่างนี้ทุกวันครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอวดฮะ Apple Watch ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ล่าสุดครับก็เลยยก Apple Watch ให้คุณพ่อไปแล้วนะฮะวัด heart rate เนี่ยคือบอกว่าเอ้ยคนสูงอายุอ่ะ
โอ้โฮ
heart rate ประมาณ120ก็พออย่าไปถึงขั้น170เลย
อา
อา
ครับ
เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปนะฮะ
อา
ก็ทำให้คุณพ่อรู้สึกว่ามีความสุขมั่นใจแล้วก็วัย70ปีเนี่ยทำอะไรก็สะดวกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะปลูกต้นไม้จะขุดอะไรทุกวันนี้จะทำแบบคนอายุ70อยากทำนี่ฮะ
โอ้โฮทำด้วยความมี
นี่
พ่อผมก็เป็นหนึ่งในเทรนด์นะฮะเอากระป๋องไปปลูกช่วงนี้เขาฮิตปลูกอะไรนะต้นไม้ฟอกอากาศใช่ไหม่
ความสุข ค่ะ ใช ในบ้าน
เดี๋ยวจะบอกป๊าป๊าให้ทำขายแล้ว
นี
นะฮะใช้กระป๋องคอลลาเจนเนี่ยเป็นกระป๋องเอาไว้ทำขายแล้วกัน
่ ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ นอกจากที่ดูแลเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วหัวใจหลักคือเป็นคอลลาเจนชนิด type 2 คือบำรุงไปถึงในตัวของคอลลาเจนที่อยู่ตามไขข้อนะฮะคือถ้าเกิดว่าหลายคนแบบเคยตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจะเห็นว่า
ครับ อา
ฟิล์มเอ็กซเรย์ของเราเนี่ยระหว่างข้อต่อมันจะมีวุ้นๆ
ใช่
ครับ
ถ้าเราใช้ร่างกายหนักมาตลอดชีวิตทำงานหนักพักผ่อนน้อยกินปลาไม่ถึงนะฮะ
อืม
มันจะหายไปจนกระดูกเนี่ยเจอกระดูกแล้วมันจะเสี่ยงต่อการที่จะแบบบาดเจ็บบ้างหรือว่ามีเสียงก๊อบแก๊บเมื่อยตัวลุกนั่งไม่สะดวกนะครับ
โอ้โฮ ครับ อืม
คุณพ่อผมก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะที่วันนี้เอาเรื่องในครอบครัวมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับแล้วก็กินกันทั้งครอบครัวจริงๆ
ค่ะ
อืม
นะกินกันยันอาม่านะฮะ แล้วก็ป้าเอยอาอีเอยตอนนี้กินทั้งตระกูลแล้ว
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
แล้วก็อีกหนึ่งความภูมิใจครับเห็นแก้วใสๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีโปรตีนเนี่ยสูงถึง 98.3% แล้วก็อีก
อืม
1% กว่าเนี่ยนะฮะเป็นวิตามินซีเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับในข้อมูลเนี่ยคอลลาเจนเป็นตัวดักจับแคลเซียมด้วย
ค่ะ
ครับ
คือท้ายที่สุดมันก็เลยส่งผลมาเรื่องความมั่นใจในการเดินเหินสะดวกเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่ายุคผมเนี่ยยุคพิชนะอาจจะเป็นรุ่นพี่ผม10
ค่ะ
ปีนะฮะยุคผมเนี่ยจะโดนพ่อแม่เนี่ยบังคับกินโปรตีนแล้วสมัยนั้นเราไม่อยากกินอ่ะแต่เราบอกแม่ไม่ได้มันไม่อร่อยนะฮะจนต้องไปใส่น้ำตาลใส่อะไรตอนนี้นะครับเราสามารถกินน้ำเปล่าแก้วนี้เนี่ยแล้วได้โปรตีนเสริมในส่วนที่สึกหรอในการเติบโตได้ด้วยนะ
ใช่มันไม่อร่อย ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับก็วัยรุ่นนะฮะก็กินได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับและที่สำคัญครับหลายคนคงเห็นแล้วผลงานชิ้นโบแดงล่าสุดครับการต่อสัญญาปี
โอ้ เฮ้ย
2ของน้องใบเฟิร์นพิมชนก
ใบเฟิร์น
นี่
คือใบเฟิร์นอ่ะเป็นตัวอย่างกลุ่มสุดท้ายที่จะบอกว่ากินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวดีแบบน้องใบเฟิร์นด้วยรู้สึกมั่นใจเพราะว่าน้องใบเฟิร์นเนี่ยเป็นตัวอย่างของวัยรุ่นที่ทำงานหนัก
เห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่
ถ่ายละครทั้งคืนนะฮะแต่ผิวยังนี่ฮะเหมือนที่เห็นเลยจนได้คำเคลมเนี่ยนะครับในโฆษณา
โอ้ นี่
TVC ที่เปิดวนอยู่ในไทยรัฐเนี่ยว่าชงแล้วใสไม่ใส่สี
ค่ะ
ครับ
คือใสนี่เป็นตัวแทนของความใสเลยนะฮะก็ใสแบบนี้แล้วก็นี่ครับอันนี้คือใสแบบไม่ต้องมีตัวแทนครับ
ใช่ เดี๋ยวนะคุยไปเพลิน
ใสแบบนี้จริงๆ
ใสจริงๆใสทะลุ
ๆโอ้
face shield ผมเลยนะฮะนี่ของ
โอ้
โอ้
จริงต้องกระพริบตาได้อย่างนี้นะครับ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
คืออันนี้ต้องบอกว่ามันมีที่มาที่ไปคือมันต้องใช้วัตถุดิบที่แพง
ค่ะ
อืม
แล้วก็เฉพาะนะฮะซึ่งอันนี้เราเป็น Exclusive Partner กับผู้นำเข้าวัตถุดิบเจ้านี้เจ้าเดียวใครจะลอกเราก็จะลอกไม่ถึงครับต่อให้ลอกแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกลิ่นคาวนิดนึง
อืม
แปมๆนิดนึงหรือขุ่นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจแล้วนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมกลัวทุกคนจะไม่อุดหนุนผมนะฮะเพราะวันนี้ผมมาด้วยใจจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้คุ้มค่าแล้วก็ดูแลตัวเองทั้งครอบครัวนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อา
ได้จัดโปรที่แรงที่สุดในปัตตภีมาให้
เฮ้ย
ค่ะ
นะฮะวันนี้ครับ1กระป๋องครับปกติ2เดือนเนี่ยนะฮะ 1,990 ราคาโปรโมชั่นที่ทุกคนเคยซื้อตามห้างอยู่แล้วเนี่ยคือ
ครับ
ค่ะ
1,590 วันนี้
ครับ
1,590 2กระป๋องคือ 3,180 ใช่ไหมฮะแต่จ่ายเพียง
ใช่
2,990 ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
นะครับและแถมฟรีอีก2กระป๋องใหญ่ทันที
นั่นหมายความว่า
แถมไปเลย
ได้4กระป๋องหรือ8เดือนครับจาก
โอ้โฮ
เฮ้ย
6,000 กว่าบาทวันนี้จ่ายเพียง 2,990 นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษครับเฉพาะวันอาทิตย์ครับถ้าเจอผมวันอาทิตย์โปรต้องแรงกว่าวันธรรมดาครับ
ค่ะ นี่
แถมฟรีครับกับครีม Milk Premium Set เป็นครีมน้ำนมสบู่น้ำนมมาร์กน้ำนมนะฮะ
โอ้
สครับน้ำนมนะครับแล้วก็ cleansing น้ำนม
โอ้ใครสายนมต้องชอบ
เซตนี้ ใช่ปกติเซตนี้ส่งออกเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
2,990 ใครโทรมาทันรับฟรีไปเลยทั้งเซตครับ
อุ๊ย
โอ้โฮ
รวมแล้วครับกดเครื่องคิดเลขครับตุ๊ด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 นะฮะ 2,350 บาทวันนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ใช่แล้วจ่ายเพียง 2,990
ที่อยากจะบอกคือมันเป็นโปรที่ทำให้ทั้งครอบครัวยิ้มได้
กินได้ทั้งครอบครัวกินได้ทั้งตระกูลเลย
เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ทานเสร็จปั๊บนี่ให้คุณภรรยา
ครับ ใช่
ดูแลตัวเอง
ดูแลครีมอาบน้ำนมได้เลยนะครับ
โอ้โห
ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
สุดยอด
ครับ
นะคะ
027668899 นะครับหรือ Line @amado99 นะครับวันนี้ไม่จำกัดสิทธิ์นะครับแต่โทรให้ทันก่อนรายการจบก็พอครับ
จากวันนี้ขอบคุณพี่เชนธนานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมและส่งข้อความมาพูดคุยกันทุกช่องทาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีคนบอกว่ายังไม่อยากให้จบรายการเลยเดี๋ยวโทรไม่ทัน
วันนี้จ้า รีบรีบเร็วเร็วเร็วโทร
ต้องจบแล้วฮะ <laughs> หมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ